สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ป้าเดือนมาแกงโครงไก่ใส่หน่อไม้ใส่เห็ดใส่หมากฟักเนาะค่ะเนาะใส่ฟักทองบ่แม่นหมากฟักดอก ป้าเดือนเอิ้นแต่หมากฟักซื่อๆที่จริงเป็นฟักทองเนาะค่ะเนาะ น้ำยานางก็บ่ข้นดอกพี่น้องเอ้ยได้มาขวดเดียว ใสๆมื้อนี้ พอเป็นยาก็เอาเนาะค่ะเนาะ ผักก็ได้มาบ่ครบ ส่ำต้มจืดเอาโลด น้ำยานางบ่ค่อยข้นเด้อค่ะเด้อบ่ค่อยข้นปานใดมื้อนี้ ได้มาขวดน้อยๆหนึ่งขวดบ่เขียว โอ้ยเบิ่งแหน่แมวแหมขึ้นนั่นฮอดเทิงอันนั้นเพิ่นอยากกินหลาย เบิ่งดู เพิ่นนั่น กินเกลี้ยงตับเลย เบิ่งดูมาลักกินอันนี้เบิดแล้ว เขาอยากกินแหมพี่น้องเบิ่งแหน่ เขามาลักกินนั่นป้าเดือนเบิดแล้วป้าเดือนยังบ่ทันให้กินเนาะมากินเบิดหนีจากป้าเดือนแล้ว แต่พ่อว่าป้าเดือนว่าคือบ่เห็นนะแมวกินเบิดเหรอ เขาคาบเอาไปกินแล้วเขาขึ้นเทิงต้นโต๊ะได้ ป้าเดือนให้กินอาหารแล้วเขากินบ่พอเดี๋ยวป้าเดือนสิให้กินใหม่อีก ไล่นำก็บ่ทัน เต้นหนีเลย เป็นตาแซ่บอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งแหน่ แซ่บอยู่ดอก แกงเต็มหม้อเลยเบิ่งดู นั่นเขาอันนั้นน่ะเบิ่งดู เขาเข้ามาเขามาเต้นขึ้นไปเขาเอาปลาป้าเดือนไปกินเหรอ ให้เขากินโลดเขากินไปเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนคาตั้งแต่เฮ็ดอันนี้ลืมเบิ่ง เขาเลยมาเอาไปกินเหรอ นี่ป้าเดือนแกงใส่โครงไก่เด้อค่ะเด้อนี่ แกงใส่โครงไก่เนาะค่ะเนาะมันจั่งค่อยนัวดี มื้ออื่นป้าเดือนจั่งค่อยสิไปหาผักขามาใส่กับผักอีตู่ เพราะว่าร้านค้าเขาบ่มีขายเขาว่ามื้ออื่นจั่งค่อยมี อันนี้ก็แกงพออันนี้ไว้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะมื้ออื่นจั่งค่อยเอามาเพิ่มใส่อีก พอได้กิน ก็เตรียมมีน้ำยานางมาเติมไปอีก น้ำยานางบ่ค่อยขุ่นปานใด ใส่ ได้ขวดน้อยๆหนึ่งก็เลยบ่ค่อยนั่น แต่ก็แซ่บๆเด้พี่น้องนัวๆป้าเดือนใส่โครงไก่โครงหนึ่งเลยเนาะค่ะเนาะ ใส่เห็ดอันนี้เห็ดออริจิกับเห็ดนางฟ้า อันนี้ก็เห็ดนางฟ้าก็เหลือป้าเดือนนั่นซื้อมาหลายโพดเนาะอันนี้ป้าเดือนไว้ทาน นี่ไว้ถ้าแกงอั่น กินต่างหาก อันนี้จ่งไว้ถ้าแกงเห็ดกินต่างหากเลยเนาะค่ะเนาะ คันบ่แกงเห็ดป้าเดือนก็สิเอานึ่งกิน มันหลาย ป้าเดือนก็เลยนั่นส่ำนี้ อันนี้ก็แกงแล้วก็สิตักไปสู่ ผู้เพิ่นเคยเอาให้ป้าเดือนกินน่ะ แม่บ้านนำกันนั่นน่ะ ป้าเดือนก็สิตักไปสู่เขากินนำ แกงเต็มหม้อเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กินผู้เดียวก็บ่เบิดดอก ใส่หมากฟักใส่นั่นนำ ใส่ฟักทอง ป้าเดือนก็เอิ้นแต่หมากฟัก แล้วกระดูกไก่ป้าเดือนก็สิเอาให้แมวนำเนาะค่ะเนาะ กระดูกไก่ กระดูกซี่โครงไก่ก็สิคัดออกบางอันบางอย่างก็สิให้แมวกินนำ มื้ออื่นป้าเดือนสิใส่ถุงเอาไปแจก ก็สิตักเข้าไปให้เจ้านายกินอยู่ ตักไปซุเทื่อเพิ่นบ่กินดอก เพิ่นกินบ่เป็นคือป้าเดือนเนาะ อันนี้แกงป้าเดือนบ่ได้ใส่ปลาร้าเด้อค่ะเด้อ บ่ได้ใส่พริก บ่ได้ใส่พริก บ่ได้ใส่ปลาร้า ป้าเดือนใส่ตั้งแต่ก้อนซุปคนอร์ซื่อๆ ใส่น้ำปลา ใส่เกลือซื่อเนาะค่ะเนาะ คันผู้ใดบ่กินปลาร้า เฮ็ดคือป้าเดือนนี่เด้อค่ะเด้อ เฮ็ดคือป้าเดือนนี่ล่ะ อันนี้แกงจั่งค่อยนัวดีเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน เอาไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็ให้เบิ่งแกงนำป้าเดือนเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนแกงบ่ได้ใส่พริก บ่ได้ใส่หยังเนาะ แกงธรรมดา มื้ออื่นสิไปหาเครื่องบ่ครบ มื้ออื่นป้าเดือนสิไปหาผักอีตู่มาใส่กับผักขามาใส่เนาะค่ะเนาะ ผักชะอม เพราะว่าร้านค้าเขาเจ้าเบิดพอดี ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ให้กินบ่บกจกบ่ลง ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ทำมาหากิน ให้ยอๆ เฮงๆ ขึ้นไปข้างหน้าเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดบ่สมพอได้ก็ให้ได้ เฮ็ดบ่สมพอรวยก็ให้รวย โชคดีมีชัยตลอดไปเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทั่วโลก กดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าเดือนก็ขอบคุณหลายๆ มื้อนี้ก็ฝนตกแฮงๆ เนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนยังบ่ทันได้ขัดพื้นอยู่ ฝนตกแฮง ป้าเดือนนั่นว่าสิตากฝนมา ขัดพื้นก็ย้านเจ้าของฟ้าใหม่ฝนใหม่ ย้านเจ้าของเป็นปอดบวมอีก เป็นปอดอักเสบอีก ก็เลยบ่ได้นั่น ไว้ถ้าขัดยามแดดๆ เอาเนาะค่ะเนาะ เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆ ได้พร้าเล่มงามเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ เอาไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ไว้ติดตามคลิปหน้า บาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณทั่วโลกเด้อค่ะเด้อ Thank you you so much. Thank you, thank you, my friend.